สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โยเผยสาเหตุทิ้งสรพงษ์ที่เป็นรักแรกและรักสุดท้าย โย ทัศน์วรรณเผยสาเหตุเลิกสรพงษ์ชาตรี หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วสำหรับอาโย ทัศน์วรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา หรือทัศน์วรรณเสนีวงศ์นักแสดงหญิงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงไทย และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านอาโย ทัศน์วรรณลูกสาวที่เกิดกับนักแสดงชายรุ่นใหญ่อย่างสรพงษ์ชาตรี คือขวัญพิมพ์อัปสรเทียมเสวตปัจจุบันก็อยู่ในวงการบันเทิงเช่นเดียวกับคุณพ่อและคุณแม่ แต่ทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรนั้นทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นผู้จัดละคร หากย้อนกลับไปทางด้านอาโย ทัศน์วรรณเปิดใจถึงอดีตคนรักสรพงษ์ชาตรีว่าเป็นรักแรกรักเดียวและรักสุดท้ายของชีวิต ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีแฟนเลยไม่ได้หมายความว่าไม่มีคนมาจีบนะอาโยไม่เคยเป็นแฟนใครเป็นคนรักคนยากนะตอนวัยรุ่นก็มีเพื่อนๆมาชอบมาจีบแต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญว่าเป็นแฟนกับเธอนะก็รู้ว่าชอบฉันแต่เป็นเพื่อนกัน ยอมรับว่าสรพงษ์ชาตรีนั้นเป็นสเปคแต่ความรักในสมัยนั้นเปิดเผยไม่ได้ต้องปิดบังซ่อนเร้นไม่ว่าพระเอกนางเอกคนไหนมีครอบครัวเรตติ้งตกทันทีไม่ถึงกับไม่มีงานแต่ของอาโยคือยุคปลายๆแล้วนะ ถามว่าตอนนั้นแอบคบกันยังไงก็เจอกันในกองถ่ายก็เฉยๆเวลาอยู่ในกองก็สบายๆได้ เพราะเวลากินข้าวก็กินด้วยกันหมดเลยถามว่ากองถ่ายรู้ไหมรู้แล้วนักข่าวบางคนก็เป็นเพื่อนกันเรื่องส่วนตัวถ้าเขารู้แล้วเราไม่เปิดเผยเขาก็ไม่เขียนนะ แต่ตอนนี้เลิกกันไปก็ไม่ได้ไปมาหาสู่แต่เรื่องงานร่วมกันได้ไม่ได้เป็นศัตรูกันไม่เคยทะเลาะกันเลยการที่เฟดกันไปอาโยก็เป็นคนถอยออกมาเพราะคิดว่ามันวุ่นวายความสงบมันน้อยความสุขมันก็น้อย เพราะฉะนั้นเราก็เลือกในทางที่มันไปแล้วสงบสุขดีกว่าไหมอาโยไม่ชอบความวุ่นวายจากการแข่งแย่งชิงดี มันก็มีนะก็เบื่อมากรำคาญมากมีการสร้างเรื่องขึ้นมาบ้างเราก็คิดว่าโห งานการไม่ทำกันหรือไงอยากได้ก็เอาไปเหอะถามว่าโดนบ่อยไหมก็โดนเหมือนกันแต่ถ้าเราจะยึดเอาไว้มันก็เป็นเรื่อง ถามว่ามีความสุขไหมไม่มีจิตตกไม่เอาต่อให้รักมากแค่ไหนต้องรักตัวเองมากกว่าเพื่อที่จะดูแลตัวเองเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีคนเข้ามาเยอะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีปัญหา อยู่ที่เราเลือกว่าจะไปบู๊กับเขาหรือถอยออกมาไปในทางที่เราอยู่อย่างสงบสบายอาจจะมีเสียใจเพราะตอนนั้นเรายังรักอยู่แต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว อย่างไรก็ตามขอให้อาโย ทัศน์วรรณ และสรพงษ์ชาตรีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ